ยูนี้เป็นอะไรอะคะ ทำไมหลังเป็นอย่างนั้นอะคะ โธ่คานต้วมเตี้ยมอย่างนี้เมื่อไหร่จะถึงสักที กระต่ายวิ่งมาได้ครึ่งทางก็ชะล่าใจ คิดว่าเต่าคงตามมาไม่ทันแน่นอน แต่เต่าก็พยายามเดินต่อไปโดยไม่หยุดพัก
แอมนูนิก้า
โอ้ยูนี้ ยูนี้เป็นอะไรอะคะ ทำไมหลังเป็นอย่างนั้นอะคะ เป็นเต่าเหรอ อ๋อ นี่มันต่อเต่าหลังตรงเหรอคะ ไหนเต่าเดินแบบไหนคะ อ๋อ ก็แบบนั้นเหรอ อ๋อ เป็นต่อเต่าหลังตุงใช่ไหม แม่มีนิทานเรื่องหนึ่งที่เหมือนที่ยูนี้ทำอยู่เนี่ย เดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟัง เรื่องกระต่ายกับเต่า ยูนี้อยากฟังไหมคะ ยูนี้ยูนี้อยากฟังไหมคะ โอเค เดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังนะคะ นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า กระต่ายตัวหนึ่งมีนิสัยชอบโอ้อวดว่าตนวิ่งเร็วกว่าใคร เมื่อพบเต่าเดินผ่านมา ก็เยาะเย้ยว่า โธ่ คานต้วมเตี้ยมอย่างนี้เมื่อไหร่จะถึงสักที เต่ารู้สึกโกรธจึงท้าให้กระต่ายวิ่งแข่งกัน โดยให้หมาจิ้งจอกเป็นผู้ตัดสิน กระต่ายและเต่าออกวิ่งพร้อมกัน แต่กระต่ายวิ่งลิ่วนำไปไกล ปล่อยให้เต่าเดินต้วมเตี้ยมตามไปทีละนิดทีละน้อย กระต่ายวิ่งมาได้ครึ่งทางก็ชะล่าใจ คิดว่าเต่าคงตามมาไม่ทันแน่นอน จึงแวะพักนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ แม้เต่าจะเดินช้า แต่เต่าก็พยายามเดินต่อไปโดยไม่หยุดพัก เวลาผ่านไป กระต่ายตื่นขึ้นมาก็ตกใจที่เผลอหลับไปนาน แต่ก็สายไปแล้ว เต่าเข้าเส้นชัยก่อนและได้เป็นผู้ชนะในที่สุด นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่านะคะ ความประมาทเป็นหนทางแห่งความพ่ายแพ้ นี่ยูนี้ได้ฟังเรื่องกระต่ายกับเต่าแล้วใช่ไหมคะ ยูนี้ยูนี้ว่ายูนี้ชอบอะไรในเรื่องนี้ลูก
เป็นตำรวจ
มาตำรวจมาจากไหนลูกกระต่ายกับเต่า
จะเป็นตำรวจ
เต่าไม่ได้เป็นตำรวจ เต่าวิ่งแข่งกับกระต่ายค่ะ
เออชอบเต่า
ชอบเต่าทำไมถึงชอบเต่าคะ
เต่ามันเดินย่อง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 
อ๋อ เขาขยันไหมเต่าอะขยันไหม
ขยัน
เขามีความพยายามไหม ดีไหม
ดี
ดีใช่ไหมอ๋อ แล้วพี่คนนี้นั่งอะไรอยู่อะ นี่มันกระต่ายนี่นะ อันนี้ไปนั่งทับกระต่ายทำไมอะคะ
ก็มันเป็นโยพาไง
อ๋อ โอเค คลิปนี้ยูนี้กับแม่ตู่ก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามต้องไอแอมด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะะ